ห้าขั้นตอนฝึกจิตให้ได้ทุกอย่างที่ต้องการ การฝึกจิตมันคือการฝึกอารมณ์ คุณโมโหง่ายโกรธง่ายมาเป็น สิบยี่สิบ ปี คุณจะมาเนรมิตแค่วันเดียวแล้วเปลี่ยนเลยไม่ได้ คุณต้องสร้างให้มันเป็นนิสัย เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งภาพคุณต้องชัดว่าคุณจะเอาอะไร คนส่วนใหญ่บอกอยากสำเร็จ แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้สำเร็จที่เรานึกถึงมันคืออะไร มีบ้านเท่าไหนอ่ะ เท่าไหนที่เรียกว่าบ้านของคุณ อยากมีรถรถแบบไหนอ่ะ อยากมีเงินมีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นภาพต้องชัด รายละเอียดต้องเคลียร์ นี่คือข้อแรก ไม่งั้นต่อให้คุณฝึกจิตไป คุณก็ไม่รู้ว่าจะเอามันไปทำอะไร อะไรก็ตามที่คุณไม่เข้าใจ ไม่ชัดเจน มันจะไม่เกิดขึ้น สอง พอคุณตั้งปุ๊บว่าคุณจะเอาอะไร เคลียร์กับความกลัวก่อน เวลาคนเริ่มต้นอะเวลาคนจะเริ่มต้นอะไรแล้วไม่เริ่มสักทีอะจริงๆอะคุณกลัว พอเราไม่ยอมรับกับตัวเองว่าเรากลัวอะไรอะ ไปต่อไม่ได้ เพราะถ้าคุณรู้ว่าคุณกลัวอะไร คุณจะได้แก้ไขสิ่งนั้นให้ถูก ถ้าคุณรู้ว่าอ่ะคุณพูดไม่เก่ง คุณก็ไปเรียนพูด ไปฝึกพูด ไปซ้อมพูด คุณบอกคุณภาพไม่สวยอ่ะคุณก็ไปหากล้องดีๆมาสักอัน คือให้เรารู้ว่าความกลัวเราคืออะไรแล้วเราแก้ให้ข้อสาม พอเคลียร์กับความกลัวรู้ว่าฉันต้องกลัวอะไร แก้ไขแล้วสร้างพฤติกรรมใหม่อันนั้น สร้างนิสัยใหม่เพื่อแก้ไขความกลัวนั้น ความกลัวไม่ได้แก้กันแค่วินาทีเดียวคุณ ทำไมเนี่ยเราถึงใช้คำว่าฝึกจิต เพราะมันมีผลเกี่ยวเนื่องกันไปหมด list ความกลัวออกมาแล้วแก้ไข อะไรฉันแก้ได้ฉันแก้เลย อะไรแก้ต้องใช้เวลาฉันก็จะเริ่มในวินาทีนี้ อย่าลืมว่าทุกความสำเร็จในชีวิตคุณน่ะ คุณต้องกล้าและตัดสินใจในวันที่คุณไม่เห็นภาพอะไรเลย มองมันเป็นภารกิจ มองมันเป็นเกม มองมันเป็นด่านด่านถ้าฉันจะโตกว่านี้ เรื่องแค่นี้ฉันทำอะไรเนี่ย เรื่องแค่นี้ฉันนั่งเครียดแทบตายเหรอเนี่ย มองภาพใหญ่เว้ย มองมันเป็นแค่ด่านหนึ่งในชีวิตอะ ภาพใหญ่ของฉันน่ะ ฉันจะต้องไปสู่จุดไหนที่ฉันอยากจะได้อะ แล้วเรื่องแค่นี้ฉันต้องมานั่งกังวลเหรอวะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณกลัวอะไรก็แล้วแต่ นี่แต่บอกให้คุณเคลียร์ความกลัวนั้น แล้วสร้างมันขึ้นมาเป็นภารกิจ มันคือการที่คุณน่ะเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ แค่นั้นเอง อ่ะแต่ให้ข้อสุดท้าย เชื่อว่ามาแน่ อันนี้เป็นสูตรโกงคุณรู้ป่ะ การที่คุณเชื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็มา อะไรที่คุณต้องการในชีวิต คุณต้องรู้สึกแบบนั้นเลย อันนี้ต้องฝึก นี่หน่อยเลยใช้คำว่าฝึกจิต ฝึกไปเรื่อยๆ อะไรที่คุณเห็น อะไรที่คุณรู้ว่ามันมาแน่ ก็ confirm ตัวเองไปเรื่อยๆ เริ่มจากสิ่งเล็ก อย่าใช้สิ่งใหญ่เลย เพราะมันยากที่จะเชื่อ คุณเป็นคนกำหนด อนาคตของคุณเอง เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่หน่อยจะสอนคอร์สเกษียณ เกษียณยังไงในสามปี สามสิบสี่คัมภีร์เกษียณยังไงในสามปี นี่หน่อยเอา detail ทุกอย่างมาแกะออกหมดเลยว่า นิดหน่อยทำอะไรบ้าง จากศูนย์ถึงแสน มีทักษะอะไรบ้างที่คุณต้องรู้ จากแสนถึงห้าแสน ใช้ทักษะ skill อะไรบ้าง ห้าแสนถึงหนึ่งล้าน หนึ่งล้านถึงห้าล้านบวก อันนี้คือต่อเดือนนะ มี skill อะไรบ้าง และนิดหน่อยรู้เลยเพราะนิดหน่อยผ่านมันมาแล้ว